หมดเจ้าของ
<laughs>
<laughs> อ้าวคลิปนี้
คุณน่ะโอ้น้ำล้นน้ำล้น
เดินทางออกมาหน้าแม่ลิ วิไลวันเงินแพง
เอามื้อนี้คือมีน้ำล้นนะมื้อนี้
ฝายน้ำล้นเพิ่นต้นใน
เออ
เออคือบ่ล้นวะ
ห้วยฝายน้ำล้นน้ำบ่หลายเนาะ
ฝนคือ
น้ำ
น้ำ
บ่ได้ตกบ่เฮามามื้อแลงวันสองสามมื้อ
อืม
พระเจ้า
บ่
เพิ่นน่ะ
อันเป่งน้ำออกจากหน้า
ล้นเด้
ฝายน้ำล้นเพิ่น
เด้
เออ
ห้วยคลองเพิ่นเอิ้นห้วยคลองเนาะห้วยนี่เนาะหน้าแม่ลิเด้อสิไปหน้าแม่ลิพี่น้องข้างๆก็สิเป็นห้วยไปจนสุดพุ่นล่ะ มันก็สิไปน้ำทางเส้นนี้
กำลังพากันไปหน้าพี่ลิวิไลวัน
ไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวสิไปซอยเพิ่นหรือสิไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
พี่ลิวิไลวัน เอ้ยยายแม่นไปซ่องเบิ่งเพิ่นอยู่
<laughs> ไปตัว
ไปซอย
พี่เอเตอร์ไปซอยจ้าไปซอยเบิ่ง
เออหนทางไปหน้าพี่วิไลวันพี่น้อง
ไปซอยกันคนละไม้ละมือก็สิเสร็จเร็ว
ส้ม ส้มทางไปน้ำกันเด้อ
เกี่ยวข้าวเพิ่นสิเกี่ยวข้าวเหนียว
ฟังทาง
ก็ซอยกันได้ห่วงสองห่วงก็ยังดีเนาะ
ยังทางไปหน้าเพิ่นพี่น้อง
เฮาเฮ็ดบ่เก่งเฮาก็คอยหัดคอยเรียนไป เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแม่จันบ่มีนาเด้แม่จันบ่ค่อยได้เกี่ยวข้าวแต่ว่าก็เกี่ยวเป็นอยู่ดอก ไปซอยเพิ่นได้เติมกัน ฟอนสองฟอนก็ยังดีอยู่
ชม
พุ่นน่ะทางเส้นทางไปก็ดีอยู่พี่น้องหนทางไปไร่ไปนาก็ดีดี
ทางไปน้ำกันพี่น้อง มาเบิ่งห่านสะดุ้งหรือว่าห่านย่อเด้อจ้ะ
ข้างนี่ก็ ข้างนี่ก็มีแต่ตาอันห่านย่อยกย่อเพิ่นพุ่น
โอ้ ห่านยกย่อเนาะพี่น้องโอ้
ตอนนี้เพิ่นกู้ไว้แล้วต้น
บ่แม่นกูเด้อหั่น ขาหัก ขาสะดุ้งหรือว่าขาย่อ
<laughs> พุ่นน่ะห้วยพี่น้องห้วยน้ำได้น้ำหลายหลายได้ยามน้ำมา
หลายหลาย
ทางนี้เขาเจ้าบ่ได้เกี่ยว
โอ้น้ำ
อืม
ข้าว
ไหลเด้อเนาะ
พุ่นน่ะเขาเพิ่นข้างทั้งนั้นก็เป็น
เขายังบ่ได้เกี่ยวอันนี้เป็น
ว่าล่ะทางนี้เป็นตาเขา
อู
เขาใหญ่ได้
ใหญ่
้
นี่
บ่ทาง
พอ
เขาใหญ่ได้นี่
นี้เป็นตาเขาใหญ่ส่วนมาก
เกี่ยวแล้ว
เออแต่ว่าพอเกี่ยวแล้ว
อันหน้าแม่
เจ้าก็เลยบ่
เป็นจังไดยาย
ดองอัน
เอาเพิ่นมาย่อตัว
ได้
เออ
นี้เพิ่นมา
บ่
บ่แม่นย่อเออ
สิเบ็ดตัวนั้น
เพิ่นซิด
บ่มาสิเบ็ด
ซิดปลา
เอามาสิเบ็ดเออ
ได้กินละพอได้อยู่ได้
แม่น
ทาง
กิน
เราก็มาทุกมื้อเรามาทุก
นี้มันมีแต่เขาใหญ่
นั่งเล่นไปเนาะนั่งเล่นนั่งหยังไป
มื้อ เรามาทุกมื้อ
โอ้ยเขาทงนี่ก็งามงาม
เออ
พี่เอเตอร์ไปน้ำกันอีกแล้วสามคนอ่อนนภาสุวรรณภักดีคน
อ่าทางนี้มันงามไปใดมันงาม
จ้า
สวย กับแม่วันเพ็ญผิวขาว
นี่จัน
จ้า
<laughs> เป็นโชเฟอร์
แม่วันเพ็ญบ่ได้คิดคือหมู่ดอกเป็นแต่คนละครับ
<laughs> โชเฟอร์อดเอาสักก่อน
จันทลีคนสวยพี่น้อง
เป็นแต่คนละครับบ่ได้คิดคือหมู่
โชเฟอร์
ไปน้ำกันที่เก่
เลย
<laughs>
า
พุ่นน่ะเขาเพิ่นสมางามคักแท้เนาะทงนี่ก็ได้ใส่หน้าดองแม่อ่อนนภา
เพิ่นลงไปหัน
บ่แม่นพ่อเกี่ยวหรอบ่
นั่นน่ะ
เอาเพิ่นเกี่ยวเหรอเด้ล่ะบ่แม่น
เจ้
บ่ยังอีกช่วงนึงนี่เด้
โอ้เพิ่นเกี่ยวทง
คุณเจ้
ลงนี่แม่นแม่น
พูดแม่นบ่โอ้
นี่บ่หน้าเพิ่นลงไปนี่บ่
แม่นแต่ว่า
เด้ลงไปนี่ละนี่ละใกล้ฮอดแล้ว
ใกล้ๆนี่อืม
หน้าตุลาเพิ่น
งามเบิดแล้วเขาพ่อ
ได้
อืม
เกี่ยวเบิดแล้วทงใดก็ได้
ทางนี้จะใส่เขากลาง
แม่นมีแต่
ตอนนี้
ใส่เขาหล่อบ่ได้มันน้ำ
เขากลางหมดแล้ว
ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มไล่เกี่ยว
หลาย
ทางนี้ก็เป็นห้วยเด้อพี่น้องห้วย
เขากัน พุ่น
ลำห้วยพี่น้อง
เด้เพิ่นมาเพิ่นบ่แม่น
เออนั่นล่ะตรงหน้าเพิ่น
อืม
มาเพิ่นบ่เจ้าเพิ่นน่าตุลา
อืมบางนึงหันเราก็มาเขาก็กลับไป
เจ้านี่จดหมายเพิ่นยังมาเสืออยู่อะ
ไผแม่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 แวว
เออ
อืมพุ่นน่ะ
บ่ใช่ละไปแล้วจดหมายยังมาอยู่
โอ้สะดุ้งใหญ่เพิ่นมีเป็นระยะเนาะคันน้ำมากนี่หลายเด้คนมายกย่อเนาะคนมาตึกป่า
จะยกย่อ
คันน้ำ น้ำมานี่เต็มห้วย น้ำหลายๆเป็นตาสนุกคือหยังนี่มึงดูเป็นตาม่วนเนาะพุ่นน่ะ
อาจ ข้างเราก็
อันพอถือกปลาแล้วเพิ่นก็ฮ้องใส่กันแซวแซว
เออ เออม่วนคือหยังยามยกสะดุ้ง
เมื่อยามเพิ่นยกขึ้นได้ปลาตัวใหญ่ๆเพิ่นพากันฮ้องว่าซั่นม่วนหลาย
เออ
หลายๆคนมานำกัน
เออก็พอเกี่ยวหมดแล้ว
อืมนี่บ่เถียงนาเพิ่นลงไปเนี่ย
นี่แม่นเที่ยงหันเที่ยง
พุ่นน่ะมีแต่เถียงไร่เถียงนาคนมาอยู่นำไร่นำนา
ตะกี้มันมีก่อไผ่อยู่เด้
อืม
ขึ้นไปน้ำกันพี่
มาอั่น
ทางโลกหน้า
น้อง
อยู่
สุราแหม
เขาเขาเกี่ยวหมดแล้ว
เนี่ย นี่เพิ่นก็มานอนอยู่ทงเลยตัวนี้นี่มันนาผู้ใดนี่หม้องนี้มึงดู
แม่น น่าจะข้าม
เจ้
ค่ะ
โอ้เนี่ยมึงดูนั่นควายเพิ่น
ไป
ผูกเพิ่นควายนอนอยู่ลมมาโอ้เถียงนาเพิ่นเป็นตาอยู่แฮงเป็นตาเย็นดีเนาะ
ไปน้อยก็มีพี่น้องโอ้ เป็นอยู่ค่ะ
ส่วนมากเพิ่นก็มานอนอยู่นำทุ่งนำนานี่แหละ
กองกลางทอง เย็นเย็นพี่น้องบรรยากาศดีค่ะ
อืม ทุ่งอยู่ไร่อยู่นาเฮานี่แหล้วม่วนหลาย
บรรยากาศดีดีเพิ่นก็มา มานอนอยู่น้ำตรงไห้ตรงหน้าเพิ่น
อยู่ทุ่ง บ่ได้เปลืองเงินอยู่ทุ่ง
ใกล้ฮอดแล้วเด้นี่พี่น้อง
อืมพุ่น พูดไปนาแม่ลิ
ใกล้ฮอดหน้าแม่ลิวันอยู่
ต่อไปทางก็ขรุขระแล้วเด้อบาดนี้คันแม่นฝนตกนี่ก็อยากลำบากเที่ยวอยู่เที่ยวยาก ตอนนี้เป็นดินทราย ใกล้ฮอดแล้วนั่นฮอดอันฮ้านสะดุ้งเพิ่นแล้ว
เขาเพิ่นงามงาม
กอไผ่แล้ว
ฟังทางนี้แม่นห่วยพี่น้อง หน้าเพิ่นติดห่วยเนาะของผู้ใดก็ได้ติดแต่ห่วย
อืม แม่น เพิ่นก็เฮ็ดไว้
เออข้าง
ติดห้วยพอได้หากิน
เออ
ผู้ใดมีนาติดห้วยก็สบายแล้วหาอยู่หากินสำบาย
น้ำงามเนาะ
น้ำก็เป่งเข้านาก็ได้เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้ท่อลอดไปเด้
ห่านสะดุ้งอยู่นำข้างๆพี่น้องเอ้าคือจังแสดงว่าลมพัดเด้นั่นน่ะ
พู้นน่ะ เออ อืม
ลมพัดห่านสะดุ้งแล้วเบิ่งดูล่ะอ๋อลมแห้ง
ลมลมลมแรงนั่น เห็นบ่เซล่ะ
อันนี้เป็นอ่าว
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
นี่ฮ้านสะดุ้งเพิ่นสองอันนี่
อันนี้ห่านสะดุ้งแม่ลีสองอันนี่แม่นเด้
อืม เวลาเพิ่นเกี่ยวอยู่ทางใดพู้น
คุณอานั่นเขาเจ้า
เอาผู้ใดล่ะมาตั้งไว้ตัวนี้คือบ่มา
อืม
แม่ลีบ่แม่ลี
ย่อ
เพิ่นละเพิ่นสิ
ไหนเดี๋ยวนี้
เออ
ยัง
นี่เด่น
พุ่นเนี่ย
ไหนเดี๋ยวนี้
เที่ยงนี่เด่นหน้าเพิ่
นี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่นี่
นี่บ่
นเออจอดนิ่งๆจอดน
เออนี่ล่ะนี่ลงไปจอดนั่นรถ อืมจอดแถวนี่ล่ะเออโอเค
ิ่งๆฮอดแล้วพี่น้อง
นี่ล่ะฮอดแล้วพุ่นพุ่นเพิ่นเกี่ยว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เขาเจ้าเสียนั่นน่ะเป็นเขา
อยู่พุ่น
เพิ่นน่ะ
อืม
เจ้าเสียไทยใส่อ้อยปลูกมัน
โอ้โอ้ตาย
เอาของไอ้มดตัวไอ้มดเฮ็ดตัวนี้
พุ่น อ๋อปลูกอิหยังหั่น